เยือนวัดคฤหบดี กราบสักการะ ขอพร พระพุทธแซกคำ พระโบราณจากยุค พระนางจามเทวี ไหว้พระขอพร เยือนวัดคฤหบดี พระอารามหลวง กราบสักการะ พระพุทธแซกคำ พระพุทธรูปสำคัญแต่โบราณ เกร็ดประวัติศาสตร์ระบุสร้างในสมัยพระนางจามเทวี ถ้าขอพรต้องแก้บนด้วยอาหารอีสานครับ พระพุทธรูปสำคัญนั้นมีด้วยกันหลายองค์ ซึ่งมีความสำคัญเป็นระดับพระพุทธรูปคู่บ้านขวัญเมือง พระพุทธรูปที่ผู้คนนับถือ ด้วยเชื่อมั่นในพุทธานุภาพ ที่เล่าลือขานกล่าวในกรุงเทพนั้น ช่วงยุคการสร้างบ้านสร้างเมืองในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญจากหัวเมืองต่างๆ เข้ามายังพระนคร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้อาณาประชาราษฎร์ทำให้อารามต่างๆ มีพระพุทธรูปโบราณประดิษฐานอยู่ ในจำนวนพระพุทธรูปที่อัญเชิญมานั้น มีพระพุทธแซกคำรวมอยู่ด้วย วัดคฤหบดีตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสี่ เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร และมีหลวงพ่อพระพุทธแซกคำประดิษฐานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอาราม ที่มาที่ไปมีเกร็ดตำนานว่า พระพุทธรูปองค์นี้ เคยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในสมัยอาณาจักรล้านนา ในรัชสมัยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช พระมหากษัตริย์สองแผ่นดิน หลวงพระบางกับเชียงใหม่ ซึ่งพระองค์ได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ครับ พระแก้วมรกต พระพุทธแซกคำ และพระบาง ประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง จนเมื่อมีการย้ายราชธานีเพื่อตั้งรับต่อสู้กับพระเจ้าบุเรงนองแห่งราชอาณาจักรหงสาวดี จากหลวงพระบางสู่เวียงจันทน์ทำให้มีการประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสามองค์อยู่ยาวนานถึง สองร้อยหกสิบเก้า ปี ภายหลังเหตุการณ์ เจ้าพระยาบดินทร์เดชายกทัพปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์อย่างราบคาบ ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้ทำการอัญเชิญพระพุทธแซกคำกลับลงมาพระนคร รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าพระราชทานพระพุทธแซกคำให้มาเป็นพระประธานสถิตประดิษฐานในพระอุโบสถ พระอารามหลวงวัดคฤหบดี เป็นศรีสง่าแก่พระอารามนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับประวัติของวัดคฤหบดี เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่พระยาราชมนตรีบริรักษ์ ต้นสกุลภมรมนตรี เป็นผู้สร้างในปี พศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า โปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดคฤหบดีครั้งใหญ่ ทำให้อาคารเสนาสนะต่างๆมีสภาพถาวรมั่นคงเป็นที่พอพระราชหฤทัย และได้พระราชทานตราประจำรัชกาลพระองค์ประดิษฐานไว้จนกระทั่งบัดนี้ นอกจากประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปคู่อาณาจักรล้านนา ยังมีเกร็ดประวัติการสร้าง ซึ่งมีการระบุบอกเล่าว่า มาจากการบอกเล่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ตุพรหมโชตเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดคฤหบดีรูปที่เก้าและได้กล่าวเล่าเรื่องตำนานการสร้างไว้ตำนานการสร้างหลวงพ่อพระพุทธแซกคำ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด คือระหว่างพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นับจนถึงปัจจุบันนะครับ มีอายุยาวนานถึงกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ปีเข้าไปแล้ว ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระนางจามเทวีได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งหริภุญชัยนคร พระนางเจ้าให้ช่างสร้างพระพุทธรูปขึ้นจำนวนสามองค์ เพื่อเป็นการบูชาพระคุณ พระชนก และพระชนนี และเป็นการฉลองในส่วนพระองค์เองด้วย เมื่อสร้างเสร็จแล้วจัดงานสมโภชพระพุทธรูปตลอดสามวันสามคืน พระนางจามเทวีทรงปีติสมนัตเป็นอย่างยิ่ง ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์ สวยงามไม่มีที่ติ ถ้าหากว่ามีพระพุทธรูปองค์ใดงามยิ่งกว่า ก็ขอให้มาปรากฏให้เห็นในมณฑลพิธีนี้ เมื่อจบคำอธิษฐาน ทั่วทั้งงานมณฑลพิธีตลบไปด้วยกลุ่มควันสีขาว และมีลำแสงทอดลงมาจากนภาอากาศ และปรากฏเห็นพระพุทธรูปมีลักษณะงดงามมาก แหวกอากาศลงมาตามลำแสงสีทองคำ มาตั้งประดิษฐานแทรกอยู่ในระหว่างพระพุทธรูปสามองค์นั้น พระนางจามเทวีเห็นอัศจรรย์ดังนั้นยิ่งมีจิตโสมนัสเป็นอย่างมาก โปรดให้จัดงานสมโภชฉลองจนครบ เก้าวันเก้าคืน และตั้งชื่อพระพุทธรูปนี้ว่าพระพุทธแซกคำ เพราะเหตุแหวกอากาศลงมาตามลำแสงสีทองคำ มาตั้งแทรกอยู่ท่ามกลางพระพุทธรูปทั้งสาม จึงได้นามว่าพระพุทธแซกคำ จากนั้นมากล่าวขานกันว่าท้าวสักกะอินทราธิราชได้เนรมิตสร้างพระพุทธแซกคำ เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป เชื่อกันว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์สำหรับการมาขอพรต่อหลวงพ่อพระพุทธแซกคำ โดยผู้ที่มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธรูปองค์นี้ เมื่อมาทำการบนบานศาลกล่าวในเรื่องต่างๆนั้น เมื่อการขอพรตามที่บนบานนั้นสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาแล้ว จะทำการแก้บนด้วยไข่ดิบหรือเมนูอาหารอีสานเช่นส้มตำปลาร้าลาบน้ำตกเป็นต้น